มีหยังก็ใส่ลงไปเมื่อ
กำลังยืมยาพารากันทางนั้นพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยบัดนี้ครับต้มไก่บ้านเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้มาครับแฟนครับสุบงสุบอนครับพี่น้อง
ได้เวลาตักแล้ว ดีจ้าแม่น้องไอ้จ้ามาเจ็บผักพี่น้อง
ปลาดอกผักซี่พี่น้องเอ้ยงามคักพี่น้องเอ้ย
งามบ่ มาปุ๋ย ดอกผักซี่ เก็บผักไปต้ม ไก่ ตำบักฮุง แล้วเราไปสิต้มไก่ฮะ แต่ละแม่ว่าสิน่ะ
เจ็บนัวหัวมวนเลยสิ
แต่หัวมวนกลมกลมมาก
ปลาเบิ่งเนี่ยปลานิ่นปูเสียงลอยลุงลิงขึ้นพุ่นน่ะ
ให้ปุ๋ย
พุ่นไหม
แม่มันสึกนี่สิ
อยู่สาพุ่นน่ะ
วันนี้อยู่ใส่
ในสนามพุ่นแหม่
ในสนาม
โอ้ย
โมเมนต์อีหลี ในสนามอีหลี
มวยม่วงจะติดสนาม
อยากเล่า
ปลาบรรยากาศพี่น้องเอ้ยสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย สวนอินทผลัมปูเสียงครับพี่น้องมื้อนี้เอ้า ระวังไม้เด้อไม้หลายเด้อ
มันลมมันลม
ลมทางหน้าใครได้ลมทางหลังนี่ติ
โอ้มาหอยหวานเยอะแยะเลย
ตอนนี้แล้วแม่น้องไผ่ ครับ
สวัสดีจ้าแม่น้องไฟจ้ะ
นี่ หาจัดเองคั่วเองครับพี่น้องมื้อนี้อุ
ไปรุ่น้น้ำมาให้จัดตัวที
ยต้มปลา
ลุงรุ่นเด้เป็นคนเอามา
ต้มปลาบ่ได้เห็นปลาอยู่ในสาพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
ไก่ลุงรุ่นเด้
โอ้ย
มันฟื้นยาไปเดี๋ยวนี้
นี่มัน โอ้ยพ่อมาเมานี่ล่ะพ่อมันวิ่นนะพี่น้องเอ้ย เมาวัคซีนท่านได้ฟื้นอยู่พี่น้อง
เออ
วัคซีน
กิน
ระเบิดระเบิดยุ่ม สวัสดีครับผมรุ่นสารบางน้อยครับ ส่งจีหิวเอาไก่ไม้แม่ลงไฟ
ไก่ลุงรุ่น
เห็ดมาเอาล่ะก็เลยแม่ลงไฟมาลกมาคั่ว
สิหิวตัวกระโคนหมดสามฟักแล้วไหม
กำลัง กินยังกับหวานไปเบิดเดี๋ยวนี้
แล้วมัน ดึกเขาไตดังบับบับอยู่เว้ย
เพื่อน วัคซีนเห็ดเส้นบัวกำลัง มีแต่หิวนอนกินแซ่บแล้วก็
ยาตู้ตากแดดบ่ได้
กินแล้วหิวนอนไหม
โอ้เรายันเราถึกแดด
ระเบิดระเบิดอยู่
ไม่ตู้บ่ได้ตากแดดบ่ได้
เราตากแดดบ่ได้เราห้ามตากแดดตั้งแต่วัน
แล้วว่า โอ้
อาปาตัวมันสิบ่
ห้ามแม่น้องไอ้ตากแดดตั้งแต่วันห้วยฉันดอก้ว่าตากแดดก็สิไปสร้างได้
โอ ตอนยางมาสิบ่ละลายสิติกันวางซั่น
กังหมอย่างเดียวสิ
เราไว้ตากแดดนะว่า แล้วก็ได้ออกทงบ่ได้
เบียนเฮามีเท่านี้เห็นบ่
เอาสิฟานผู้เดียวหอดสองดวงพุ่นติ
มีดวงนึง
มีเท่านั้นล่ะ
โอ้ย
บ่แม่นมันบ่เข้า
พี่น้อง
ที่ว่าฝันใส่กันหมดที
ก็วางซั่นได้ไหม
มีเดอิโต มีเท่ามีตัวนี้ล่ะ
โอ้ยเดี๋ยวไปหาแม่น้อยเป็นอึมซึมไปหมดแล้วรถพี่น้องเอ้ย
มืดตีว่าปุ๋ย
มืด มาเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ต้มไก่บ้านต้มไก่บ้านครับพี่น้องจัดไปคำขอตามคำคูครับพี่น้องมื้อนี้กำลังล้นกำลังปิ้งครับพี่น้องปิ้งให้หอมๆย่างให้หอมๆบ่ลมควนให้ดีๆบ่แม่นว่าลมควนให้ขิวเด้อ
นี่ผู้โดนนี่ผู้โดนดิ
ลมควนพี่น้อง
พี่น้องเด้อ
ลมควนให้หอม
เอาลงไปลงมามาทีนี้ยามมื้อพี่น้องก็สิกลายเป็นไก่ในโกแล้วดำหมดแล้วค่อยว่านี่
เดี๋ยวแม่น้อง เดี๋ยวไปล้างอยู่
เกียกิ้งหมด เตี้ยเขาจะเอาเลย
สิล้างออกอยู่
เอาจัดไป
เฮ้ยตี
ไปแล้วพี่น้องอูดรูดแล้วได้กินบ่นอบาดนี้
ศูนย์แล้วตี
ศูน แล้ว
โยนลงสาจะบ่
ศูนย์ในหมู่แล้ว
ห่วย
บู
บ่ได้กินดอก
เอาแล้วบ่เป็นตะท่วงดอกคันว่าจังได๋เอาขันล้นไก่แต่มาล้นขาวขาวขาวแน่แต่คันว่าจังซั่น
ให้กินยาปาก
อยู่เลยสาสบอติ
ไปแล้วพี่น้องไปตั้งคูแล้วพุ่น ตมลงไปไปตัดหมุดเอาบ่คือ
หาหมอง
จ้าแม่น้องวันศิลป์จ้าอิสานบ้านดงน้อยแม่นยังก็ยาเขา ปกติอยู่บ้านเขาก็นี่ <laughs> ไก่อ่ะ
ขั้วอยู่บ้านงามกว่านี้
เอาสิว่าจังซั่น
ยันผู้ว่าคือสิไล่สิไล่
อันนี้เฮ็ดให้หมู่กินได้เทียงได้ก็เอาถอปฏิว่าเด้อ มีแผลเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ ลงไปแล้วครับพี่น้องบัวมันแห้งเด้อพี่น้องเอ้ยต้มไก่ต้มไก่ครับมื้อนี้
แม่น้องไอ้กำลัง
ต้มไก่บ้าน โอ
หั่นข่าตะไคร้ให้
้
โอ้
พี่น้องบ้านนี่
หอบน้ำ
อิหยังเนี่ย
ข่าเหลืองเลยเนี่ยป้าปุ้ย
ขาใหญ่
ข่าใหญ่
อ๋อ
ขุดมาแต่ในบ้าน
แม่น
ลงไป
หมอว่าให้กินน้ำได้หลายเนาะ
ข่าตะไคร้หากผักชี
หอบไปขวดโคกไงไหม
โอ้ย
ไอ้ปุ้ยนะหอบอุญไป
แต่ว่ามันคือกินน้ำแซ่บเลย
ยางไปใส่เป็นแต่คนเดียวเบิ่งข่อยลองถุงยางถือไปขวดโค้งใหญ่หรูก้นอันถุงยางหรูปัวเอากิ่งกุลุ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 ลงแล้วก็น้ำเก็บเอาซื้อ เร็วๆเด้อบู๊บู๊มาปกขักปกเนี่ยแต่ไม่ใช่ตู้จนว่าเห็นหน้ามือดื้อคือเลย
ใส่ตัวบ่เอาผ้าห่มจ้าหวัดดีจ้า
เห็นตาเขียวพี่น้อง เดี๋ยว
อัน
เปล่าเด้อพี่น้องเลยมืดจวนเสียงจักหน่อย
เมื่อวานนี่ห่มผ้ายังเว้นเลยบ่ปุ้ย
ฝาตัว
อาการบ่ดีปานใดไปฉีดวัคซีนนั่นล่ะ
อ๋อ เดี๋ยวเอาเจ้าหล่อละมื้อนี้
3 มื้อเพิ่นน่ะเพิ่นว่ามันจังเซา
เพิ่นว่าบ่ให้ใส่งานแขนเจ้าไปหยังเนี่ยห้อยยังมาลึงพึ่งพืชอยู่นั่น
อันใต้ทางขวาเด้ข้างนี้เบาๆนึง
เตี้ย โอ้ยขนาดเบาเด้อพี่น้องจนข้อจอง
อันเพิ่นว่า3 มื้อซั่นเด้
สามมื้อ
แม่น3 มื้อ อดเอา3 มื้อปฏิบัติเจ้าของให้มันได้พุ่นน่ะ
เฮ็ดมันได้เด้อเจ้า
ห้ามตากแดด ตากแดดตากแบบว่า
ห้ามตากแดดห้ามกินข้าวห้ามอาบน้ำ
ห่วย
น้ำก็อย่าอาบ
คืออยู่นะครับนี่
ก็บอกไปขนาดต้องสิ้น
เนี่ย
เอ้า
หนาว
พี่น้องกำลังกลัวอีกว่าโอ้
ใส่เกลือใส่ชูรสลงไปขัว
เอา
ให้มันนัว
มีตู้แล้วเห็นน้ำงามแล้วว่าบ่ได้อาบน้ำแต่เมื่อวานเราว่าสิมาอาบน้ำอยู่สาพะนะ
เรา3 มื้อพุ่นละสิบ่อาบ
ปฏิบัติหมด3 มื้อพุ่นแล้วปฏิบัติธรรม
ห้ามอาบห้ามอาบ
ใช้สากเข้า
เราปฏิบัติ3 มื้อพุ่น อันได้อัน แก้ว
ไม่ยัง
ปลาแดกบองมาบ่มีบักสมกินกับสินี่
ปลาตัวถ้าพัดสีดยามาใหม่คือสีขาวๆแต่ไม่ตู้บ่ออกแดด
บ่
ใหญ่ไกลหน่อยไปไกลเด้อตอดหนังเจ้าเด้อ
มื้อว่าเช้านี่ก็แดดบ่แจ้
เนี่ย
จานไว้นะ
โอ้ยไปได้สิ
แม่นแดดอ่อนๆ
แดดอ่อนก็มา
จานนะ
เป็นหยังเนาะพี่น้องบ่แยกไปหามีตู้สารขวกๆใส่มาสารลักสารผงสิรสใส่ติสร้างนี่
บ่อัน แย่งมาทางพี่ยักเกียเนาะใส่รถดีได้ว่างั้น
เจ้ เอา
บ่แม่นรถห่างเด้ เบี้ยถงบักขามได้ไป ใส่บักพริกจีพี่น้องแม่มันสินจีให้
งาน
ได้คือกันล่ะล่ะ
มีหยังก็ใส่ลงไปเมิด
กำลังยืมยาพารากันทางนั้นพี่น้องเอ้ย โอ้หอมไม่ห่วย
เดี๋ยวจังน้อยสิเติมน้ำและจ้ะ
เติมน้ำลงไปเลยเด้อพี่น้องไอ้บานนี่ หารอสักครู่รอสักข้าวครับพี่น้องให้น้ำดีเดียวจักเล็กจักน้อยครับพี่น้องมื้อนี้
เดือดกัน
เดี๋ยวบักขามมันว่าแม่น้องไฟ
ขามเดี๋ยวผักขามลงไปเลยจ้ะ
จัดไป มานี่พี่น้องเลยบัดนี้
หอม
ยันว่าเผ็ด
จักหน่อย
เอาเลยอัดพริกผงลงเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้
แม่นพอแล้ว
พริกผงมันนี่ถ้านั่นเห็ดแก้วเด้อพี่น้องเห็ดแก้วแก้ว
พี่น้อง
เชื่อ
หอม
ไก่นะ
พี่น้องหอมนี่
มันจะมาถูกว่าท่านกัน ปูนพี่น้องเสียงกดแล้วเด้อ บอกใครอ่ะ
เอาพี่น้องซิม
เอา ซิมซิมซิมพี่น้องซิม
สีสัน สุดยอด ไม่กินเล่นดิ
เป็นไงคือ
สุดเลย
แซ่บพี่น้อง
ห่วย
จิ้มแจ่วกัน
สุดข้าวไม่เย็นเลยแม่แก้ว เอาคือเฮ็ดหนากัน
รสชาติ
รสชาติเผ็ด
เอาพี่น้องแซ่บแล้วเด้อบัดนี้
พี่น้องเอ้ยนะครับต้มไก่บ้านเด้อพี่น้องเอ้ยบ้านนี้มาครับแฟนครับสุบงสุบอนครับพี่น้อง มาแซ่บๆกันครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเด้อพี่น้องเอ้ยต้มไก่บ้านต้มไก่บ้านครับพี่น้องอยู่ในป่าอินทผลัมภูเสียงนะพี่น้องมื้อนี้
เอานั่งได้เฮา
มามามาพี่น้องมาบ้านนี้
ได้บ้านเนี่ย
พี่น้องเอ้ยตัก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 บ้านนี้ บัวลงไป โอ้ถั่วใดมีไตเนาะพี่น้อง
ว่าผู้ใดกินขามีโศกเด้
ห่วยกินโลดมันหยาปานนั้นค่อยกินไตดอก เอา
เอาเพียงหมูหาเขียดดีๆแม่
เนี่ย
หมูหาเขียดนั่นน่ะ
ขวดได้ขวดเอาดิ
หาเขียดกบเขียดเขียดพอดีปานนั้นสิ
ผม ได้ละยาวไปแต่ละผม
เด้อ
พี่น้อง
เอาไก่ตัวนี้แฮะ
เอาสิเปียงละห้อง
เอา
บ่
ใส่ต้มไก่
เอาใส่ต้มไก่ มาพี่น้องกินของกัน
ขอแซ่บ
ก็เขากาแฟก็เขาปุ๋ย
แก่หน่อยเอาก็เขาคุย
เอา
ตำเด้อระวังดีๆ
ดูว่าติ
นี่สิมาผสม
ใส่ตัวนี้
เบิ่งมาปุ๋ย เอ้ยปากเด้อ
เอาจุดนี้เนี่ย
เอานี่เด็ดปลาแดกคือว่าปลาแดกว่า
เออ
นี่ บุกหนึ่งขึ้น
เดี๋ยวเฮ็ดเองเดี๋ยว จำหู
เออคือแล้ว มาเด้อมุงหมัก ต้มไก่สีสุกๆนิดหน่อย เอาไว้เป็นเปียงอยู่ดอกนี่เอา ไอ้น้องสิเนี่ยเขาบ่ปุ๋ยเนี่ยบ่ยังน้อยบ่บ่
เปียงสมกับเปียงผสม
ถึงแล้วเจ้
ไปนึงผสมคือกันเปีย
บ้านซ่อนเจ้าของเสีย
ครบบ่ก่อนนะ
ครบอยู่
หลายคน
ได้ไข่
ได้ไข่
ไข่
โอ้ฮ้อนตัน โอ้แซ่บอยู่เด้
คุณแม่ยังก่ออยู่ ถึงรักษาเสียงหน้าไหม
แม่คิด
แม่สมแม่ชิดป้าชิด
มาเด้อจ้ะ
ผู้ใดไปเฮ็ดไว้ไม่ได้ตัว
แม่ตู้เขียนไว้ยันรีบ เพิ่นโทรมา
คนพิเศษเด้อบ่มีผู้ใดได้อยู่เสาทางหน้า
เพิ่นโทรมาเด็ดน้ำ
เขียนไว้หลักจากเป็นผู้ใดเขียนหยังวะ
ไปคิด
เอาอย่างลืม
มาเด้อจ้ะ
มาเลยอยู่เมื่อคืนเราก็โทรมา
ขอบคุณหอดทุกคนนะเด้อ
ว่า
เออกดเลยกดแค่แต่ว่าหังบ่มีเวลาโทษ
อยากก็กันกับเฮา
มื้อนึงน้องไผ ว่ามีคนโทรมาหาน้องไผถามว่า แม่เป็นหยังคือว่าเปิดเน็ต
บู
น้องไผหรือว่าแม่ไปหน้าแม่บ่มีเน็ต <laughs> ถ้าให้มาหน้าโทษได้อยู่พี่น้องแต่ว่า
เป็นบางเทีย
โทรไล่โทรหยังบ่ได้บ่มีเน็ต
เงินอยู่ในบ้าน Wi-Fi มันเป็นอย่างนั้นนี่
เนาะ
ผู้ใดยังใส่
ไป
บ่กล่อง
โอ้ยา
ว่ากันเลย
ยับเขาก็ได้เด้อ
ยับเขามาอีก
วัยรุ่นยับเขาอีกนะ
เห็นอยู่ เห็นอยู่ แต่ว่ามันจ้างมัน
ยับ
แล้วหลาย
มันตัวหมูผู้ใดยางนำทางผู้ใดงวกไปหมด
ว่ามันมีคนย่างเลยดิ
แต่มันหลุมหมดไตอยู่ทางเดียว
เขี่ยหาเขี่ยหาอยู่เตีย
หนาวหนาวตัวต้มไก่เนี่ย
ในการเล่น
เต้าหนาว
มีอยู่เด้อ มีอยู่ ผมบ่หมดหรอก
มื้อนี้หนาวอยู่บ่ส่วนลงรุ่นส่งไก่อีกเฮาอยู่บ่ว่าซะติ
ก็ต้มหมดเด้อไก่กับไก่ลุงรุ่นมา
มาเด้อ FC อยู่ร้านสมบูรณ์โภชนา อันยังก็สมชาแนล มาเด้อร้านกินข้าวนำหมู่ลุงหมู่เอา เอาทั้งลุงทั้งเอาล่ะนำกันล่ะ
ไม่ว่า
หลายคนอยู่
หลายคนหลายผู้หลายคนเนาะ
ต้นก็มี
แม่น FC อยู่หั่นหลายตัวเพิ่นว่า
มันเปิดได้ดอกสิไปรุ่น
ได้อยู่
ช่วงหันโควิด
อย่างน้ำโควิดโควิดของนี่ตัว
เห็นเห็น ถอยเร็ว
เพราะว่ามันเย็นแล้วยังห่อนอยู่
ฮ้อนล้นเนาะ
หาตัวไปแดกกันเลย
เอาพี่น้อง ถ้วยนั้นน่ะบ่คือถ้วยนี่เนาะเบา
โอ้ยฝนบ่ดีตัว
มันห่อนอยู่
เนี่ย
แต่นี่ฮ้อนคือบกดีแท้
ไปเติมไม่
อ๋อ
หมู่แม่ยายมันยิ่งกินขามเลยเนาะ
ถ้วยของพอง
เนาะบ่ปุ้ย
หากบ
ย่ำแม่นย่ำไปเกี่ยกบไหมผู้ชายไปกินกันเลยดอกขาม
เอากันหน้าหาหมัน หาได้โชคได้ลาภ
ผู้ใดบ่ท่านก็ขอเอาคือเก่าน่ะบ่ได้กิน
ได้เลยเนี่ยนี่ท่านมันไม่อยากเลยฟอโม
ขอกันที่เราพี่น้อง
บอกไปเบิ่งยิบถึงก้อนหมูซ้ำคือ เสียเป็นไรพี่น้องยังว่าอยู่ แต่เป็นไรก็ครบหมู่
พอน้องไฟเราต้มเราบ่ตัดหอดเล็บ แล้วว่ามันยังเคลียร์ หาอยู่หากินหมัน
จังหากบมันว่าติ
ว่ากับว่าตัด
มันไม่ขานบ่
สงสัยอยู่ เดี๋ยวขอบคุณเด้อแฟนครับสมองสุบอลแล้วครับที่ติดตาม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจแล้วครับ เพียงนี้มื้อนี้พออย่างนี้รุ่นพร้อมทีมงานครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้ข่อยขาดคนที่บ่ลกคนละบัด
เป็นยัง
ขนาดบ่ตัดเล็บเนาะ
โอ้จังหามันว่าติ